สี่โมงครึ่งเวลาของพิกัดข่าวทั่วไทยนะคะอยู่กับเราสองคนเช่นเคยค่ะคุณนัทและดิฉันสุชาดาค่ะ
มาสรุปข่าวนะครับรอบวันของเมืองไทยวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างวันนี้มีทั้งความคืบหน้ากรณีที่ตำรวจไปบุกทลาย
ค่ะ
อาบอบนวดแห่งหนึ่งนะครับที่ย่านรัชดาภิเษกแล้วก็ล่าสุดเห็นบอกว่ามีคำสั่งย้ายตำรวจสน.ห้วยขวางแล้วสี่นาย
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีคำสั่งให้ไปตรวจสอบตำรวจทุกสังกัดทุกหน่วยเลยนะคะว่าไปเกี่ยวข้องกับโพยที่เป็นเหมือนสวยที่จ่ายให้กับตำรวจหรือเปล่า
กับ อืม กับ เพราะว่าไปตรวจปรากฏว่ามีเอกสารของทางร้านบอกว่ามีการจ่ายสวยกับตำรวจทุกๆเดือน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความคืบหน้าครับเกี่ยวกับเสือนะครับที่วัดหลวงตาบัวที่กาญจนบุรีเห็นบอกว่าล่าสุดนั้นกำลังจะตามตัวเจ้าอาวาสนะหลวงตาจันทร์มาสอบปากคำหน่อย
ค่ะและตัวของหลวงตาจันเองเห็นว่าจะมีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
ครับผมแล้วก็มีความคืบหน้านะคดีหนึ่งที่หายไปนานกับกรณีที่มีกลุ่มวัยรุ่นไปรุมทำร้ายชายขาพิการครับจนเสียชีวิตนะครับคดีนี้เงียบไปสักพักหนึ่งเห็นบอกว่าล่าสุดนั้นทางทนายความเดินทางไปยื่นเรื่องครับอยากจะให้เปลี่ยนหน่วยงานที่ทำคดีจากที่สน.โชคชัยอยากจะให้เปลี่ยนมาอยู่ในความรับผิดชอบของ ดี เอส ไอ แทน
ค่ะอาจจะรับหรือไม่รับเดี๋ยวมาติดตามกันคุณผู้ชมคะ
ครับไปดูเหตุอุกอาจกันก่อนครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเป็นกลุ่มนักเรียนอาชีวะครับไล่ตีกันแล้วก็มีการใช้อาวุธปืนมีการใช้มีดครับฟันไปที่ผู้บาดเจ็บนะครับมีผู้บาดเจ็บเป็นนักเรียน โรงเรียนคู่อริสองนายด้วยสองคนด้วยกันแล้วก็ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัว นักเรียนอาชีวะได้หกคนแล้วจับกลุ่ม ตัวครั้งนี้พอค้นตัวไปปรากฏว่ามีอาวุธเป็นมีดอีกหกเล่มครับแล้ววันนี้ในโซเชียลมีเดียมีคนที่เขาสามารถที่จะบันทึกภาพเอาไว้ได้ เอาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะทำไมกลุ่มนักเรียนวัยรุ่นกลุ่มนี้ถึงตีกันโดยที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของชาวบ้านเพราะว่าสะพานลอยที่เห็นเนี่ยเป็นสะพานลอยบริเวณหน้าห้างเมเจอร์รังสิตนะครับซึ่งมันก็เป็นย่านชุมชนด้วย
ค่ะ แล้วตรงจุดนั้นเนี่ยปกติแล้วคนจะมารอขึ้นรถเมล์กันนะคะคนจะพลุกพล่านมากคุณผู้ชมถ้าเกิดคนที่เขามารอรถเมล์หรือว่าสัญจรไปมาเนี่ยเกิดลูกหลงนี่เป็นเรื่องเลยนะ
ครับ อืม เห็นบอกว่าเป็นช่วงเช้าด้วยนะฮะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คนกำลังจะรอรถเมล์เข้ามาทำงานในเมืองด้วย
ค่ะ ค่ะจากการสอบถามเพื่อนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะเขาบอกว่าตัวเองกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยกำลังจะไปโรงเรียน
ครับ
จังหวะที่เดินข้ามสะพานลอยหน้าโรงหนังเมเจอร์ค่ะก็ไปเห็นกลุ่มเด็กนักเรียนอาชีวะที่วิ่งเข้ามาตัวเองเห็นท่าไม่ดีก็เลยวิ่งหนีนะคะจากนั้นกลุ่มอาชีวะค่ะก็ยิงปืนขึ้นมาหนึ่งนัดแล้วหันไปดูเพื่อนตัวเองปรากฏว่าล้มลงไปแล้วทีนี้ก็เลยต้องโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจให้เข้ามาช่วยเหลือ
คือตำรวจมาก็จับกุมได้หกคนนะครับเป็นนักเรียนอาชีวะย่านดอนเมืองแล้วก็มีของกลางเป็นอาวุธมีดอีกหกเล่มครับไปดูผู้บาดเจ็บนะครับคนหนึ่งถูกยิงเข้าที่กลางหลังอีกคนหนึ่งถูกมีดฟันตามลำตัวครับก็เป็นนักเรียนอาชีวะแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีนะครับแล้วต่อมาช่วงมาสักเที่ยงเที่ยงมีคนเห็นว่ามีคลิปที่ถูกโพสต์เอาไว้ในโซเชียลมีเดียผ่านทาง Facebook ครับใช้ชื่อ Facebook ว่าดามเมดูซ่านะครับก็โพสต์แล้วก็ระบุถึงความโหดร้ายของกลุ่มนักเรียนวัยรุ่นสองกลุ่มที่ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วจุดนี้ก็เป็นจุดที่ประชาชนผ่านไปผ่านมาเป็นที่สาธารณะเป็นสถานที่รอรถเมล์ครับก็บอกว่า เด็กกลุ่มนี้ทะเลาะกันโดยที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชน
ค่ะโอ้ดูแล้วก็มีทั้งอาวุธนะคะทั้งปืนทั้งมีดเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยค่ะเดี๋ยวตำรวจคงต้องไปเร่งขยายผลนะคะว่าเป็นนักเรียนอาชีวะกลุ่มไหนเดี๋ยวคงต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ครับ เห็นบอกว่าจับกลุ่มได้หกคนนะครับประสานไปยังผู้ปกครองให้มาดูแลแล้วก็มาให้ปากคำเพิ่มเติม
ค่ะ
แล้วก็จะนำภาพครับจากคนที่โพสต์เอาไว้ในโซเชียลมีเดียนะครับมาเก็บเป็นหลักฐานติดตามจับกลุ่มคนอื่นๆด้วยเพราะว่าเชื่อว่าไม่น่าจะมีเพียงแค่หกคน